วันนี้ผมจะมาบอกเกี่ยวกับ สร้างบ้านด้วยเทคโนโลยีการพิมพ์สามมิติ เรารู้กันอยู่แล้วครับว่าการพิมพ์สามมิติจะมีบทบาทสำคัญในอนาคต ตามคำกล่าวของ เฮดวิก ไฮส์มัน ผู้ร่วมงานคนหนึ่งของบริษัทสถาปนิกสัญชาติดัตช์ชื่อ ดี ยู เอส ซึ่งกำลัง พิมพ์ บ้านหลังหนึ่งริมคลอง ในกรุง อัมสเตอร์ดัม โดย คาเมอร์เมเกอร์ หรือ เครื่องสร้างห้อง แท่นพิมพ์สูง หก เมตร จะสร้างผนังบัวเคอร์นิช และห้องหับต่างๆ พร้อมไปกับการทดลองใช้วัสดุแบบ และแนวคิดที่แตกต่างหลากหลาย การพิมพ์จะจะเกิดขึ้นผ่านพลาสติก ขี้ผึ้ง เรซินไม้ คอนกรีต ไทเทเนียม ใยคาร์บอน และอื่นๆ ขอบคุณครับ